ส่วนแรกติดตาม UBS กันก่อนนะครับที่เขามีการอัปเกรดภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทย เพิ่มคำแนะนำการลงทุนนะครับจากระดับ neutral หรือเป็นกลางนะครับสู่ระดับการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนหรือว่า overweight มี สาม ปัจจัยหลักด้วยกันนะครับที่ผลักดันให้ความน่าสนใจของตลาดหุ้นไทยนั้นเพิ่มขึ้น จนเป็นเหตุที่ทำให้วันนี้เองเนี่ยทิศทางการลงทุนตลาดหุ้นไทย ปรับตัวขึ้นบวกโดดเด่นเหนือภูมิภาคนะครับหลายคนจับเป็นสัญญาณว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของฟันฟลอที่ไหลกลับคืนสู่ตลาดหุ้นไทยหรือไม่ครับ UBS นะครับหรือว่า Union Bank of Switzerland นะครับเป็นธนาคารเพื่อการลงทุนและบริษัทบริการทางการเงินระดับโลก เขาออกบทวิเคราะห์แบบสั้นนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม ระบุว่าธนาคารได้ปรับมุมมองต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยจาก Neutral เป็น Overweight ครับโดยมีเหตุผลหนุนหลัก สาม ประการหนึ่งก็คือหุ้นไม่แพงฮะมูลค่าหุ้นไทยอยู่ที่ระดับต่ำเมื่อเทียบกับช่วงโควิดขณะที่อัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับหรือว่า อาร์ โอ อี และผลตอบแทนจากเงินลงทุนหรือว่า อาร์ โอ ไอ ซี เนี่ยยังคงแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียนนะครับขณะเดียวกันเองแนวโน้มการเติบโตก็ยังดีอยู่นะครับการประมาณการกำไรและก็ อาร์ โอ อี เป็นบวกรวมถึงปัจจัยหนุนทางเทคนิคจากตลาดหลักทรัพย์ไทยที่ช่วยลดแรงกดดันจากการขายหุ้นระยะยาวและ สาม ก็คือตลาดรับรู้ข่าวร้ายมากแล้วนะครับซึ่งผลกระทบจากการลดอันดับความน่าสนใจของหุ้นเดลต้าได้สะท้อนในราคาตลาดแล้ว UBS นะครับมีการคัดเลือก แปด หุ้นที่มีศักยภาพสูงนะครับมาแนะนำด้วยครับประกอบไปด้วย เอ โอ ที นะครับ ซี พี แอล ซี อาร์ ซี เค-Bank เค ที บี ปตท.สผ.นะครับ พี ที จี ซี นะครับแล้วก็ True ฮะโดยเฉพาะ เอ โอ ที เนี่ยถือว่ามีโอกาสเติบโตอย่างโดดเด่นมากๆนะครับด้วยอัพไซด์ที่มากถึงร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด จากราคาปัจจุบันโดยให้คำแนะนำซื้อนะครับไม่น่าแปลกใจวันนี้ เอ โอ ที บวกมาแรงร้อยละ สามจุดแปด ทีเดียวฮะขณะที่ K-Bank นะครับได้ปรับราคาเป้าหมายเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท คาดว่ามีศักยภาพในการจ่ายเงินปันผลประมาณ สิบสองบาทห้าสิบ ต่อไปจนถึงปี สองพันสามสิบ นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าคำแนะนำสั้นๆของ UBS แต่มีน้ำหนักมหาศาลเลยทีเดียวต่อบรรยากาศภาพรวมการลงทุนหุ้นในวันนี้ครับคุณปามครับ
ใช่ค่ะ เห็นภาพรวมแล้วก็แรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นทั้ง เอ โอ ที ทั้งกลุ่มของค้าปลีก ทั้งกลุ่มห้างกลุ่มธนาคารพาณิชย์รวมไปถึงกลุ่มของพลังงาน
ครับ
แล้วก็ปิโตรเคมีด้วยนะ จะเป็นโอกาสยังไง เพราะมองในระดับราคาแล้วก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจ รวมไปถึงศักยภาพในการทำกำไรของบริษัทขนาดใหญ่ด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับจริงๆโบรกไทยก็บอกนะฮะคุณปาล์มตั้งแต่หุ้นประมาณ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเป็นระดับที่น่าสนใจการลงทุนอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าครั้งนี้เป็นน้ำหนักคำแนะนำจากโบรกต่างประเทศจึงทำให้น้ำหนักต่อการลงทุนนั้นมีผลอย่างมหาศาลทีเดียวครับในมุมมองของหลักทรัพย์ธนชาติเนี่ยมีการระบุในบทวิเคราะห์นะครับว่าเริ่มเห็นเซนิเมนต์เชิงบวกหลังจากที่ต่างชาติกลับมาซื้อหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่ขายติดต่อกัน หก วันมองว่า valuation น่าสนใจใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกิดโควิดกำไรก็เติบโตดีเชื่อว่าราคาที่ปรับลดลงได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนอกจากนี้การออกไทย อี เอส จี Extra นะครับจะช่วยชดเชยเงินที่ครบกำหนดของ แอล ที เอฟ จึงแนะนำซื้อหุ้นดังต่อไปนี้นะครับธนชาติมองว่าหุ้นที่เป็นเป้าหมายฟันโฟชอบไหลเข้าก็จะมี Centel ซี บี จี Mint ซี เค พี ส่วนกลุ่มที่ fund flow ไหลออกแต่พื้นฐานดี อาจจะมีโอกาสเห็น fund flow ไหลคืนมาอีกครั้ง ก็จะมีทั้ง K-Bank ซี พี แอล True บี ดี เอ็ม เอส ซี พี เอ็น และก็ ดับเบิลยู เอช เอ ครับ ขณะที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับระบุว่าการที่ UBS ออกบทวิเคราะห์ได้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในไทยเป็น Overweight ก็เนื่องจากปัจจัยสำคัญนะครับ เช่นนโยบายรัฐการกระตุ้นทางการคลัง การฟื้นตัวด้านการท่องเที่ยว การฟื้นตัวการบริโภคแบบ K-shape จะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตลาด รวมถึงการไถ่ถอนกองทุน แอล ที เอฟ ที่หมดอายุในปี หกแปด จะถูกชดเชยด้วยสิทธิทางประโยชน์ด้านภาษีใหม่นะครับ ดังนั้นความเสี่ยงด้านลบตอนนี้เองเนี่ยถือว่าถูกสะท้อนไปแล้วเป็นส่วนใหญ่ครับ
ทำให้วันนี้ที่สุดแล้วเราเห็นตลาดหุ้นไทยบวกได้อย่างโดดเด่นนะคะแล้วก็บวกสวนทางกับภูมิภาคที่บวกลบสลับกันไปด้วยทั้งบรรยากาศในการลงทุนเซนติเมนต์เชิงบวกจำนวนนักท่องเที่ยวที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็โอกาสรวมถึงศักยภาพของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดงาน
ครับ
เอฟ วัน ด้วยเหล่านี้นะเป็นปัจจัยผลักดันสำคัญเลยที่ทำให้เห็นแรงซื้อกลับในหุ้นขนาดใหญ่ทั้งปตท เอ โอ ที เค-Bank ซี พี โอ เอส ซี ซี ด้วยจากที่ก่อนหน้านี้ปรับลงไปมากนะคะวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยค่ะปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คือบวกขึ้นมาได้ สิบสามจุดสี่เก้า จุดหรือร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะคะต่อเนื่องมาจากตอนเช้าเลยถึงแม้ว่าวันนี้ตลาดหุ้นในภูมิภาคจะปิดผสมผสานทั้งบวกและลบค่ะฟังมุมมองจากบริษัทหลักทรัพย์กันหน่อยอย่างคุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคาค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนหรือบลป เอฟ เอส เอส International จำกัดค่ะบอกว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยช่วงเช้าปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า สิบ จุดคาดว่ามาจากแรงซื้อหุ้นขนาดใหญ่หนุนนำดัชนีก็น่าจะมาจากแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่กลับมาซื้อหุ้นไทยหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะก็มองว่าการที่ดัชนีหุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาทะลุเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันได้เป็นครั้งแรกในรอบ สามถึงสี่ เดือนมองเป็นแนวต้านหลักที่สำคัญระยะสั้นถ้าสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ต่อไปได้นะคะบวกลบเนี่ยก็จะยืนยันภาพโมเมนตัมบวกระยะสั้นแล้วก็ลุ้นฟื้นตัวเข้าหาโซน หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบ จุดมองว่าหุ้นขนาดใหญ่พื้นฐานดี valuation หรือว่าระดับราคาไม่แพงเนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวก่อนค่ะทั้ง ซี พี โอ ซี พี เอ็น บี ดี เอ็ม เอส บี บี แอล เอ็ม ที ซี ส่วนตัวกลางตัวเล็กเนี่ยมองไปที่ อิชิ บี ที จี นะคะ พี อาร์ ไนน์ แล้วก็ บี เอ ด้วยค่ะเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีหารือกับประธานบริหารของ Formula One Group นะถึงโอกาสที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน Formula One หรือ เอฟ วัน คาดว่าจะเริ่มแข่งขันได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็ยิ่งเป็นปัจจัยหนุนให้ดัชนีหุ้นไทยวันนี้บวกได้คึกคักนะคะก็ถือว่าโดดเด่นถ้าเทียบกับภูมิภาคที่เขาบวกลบสลับกันไปเรามีทั้งไม่ว่าจะเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกจำนวนนักท่องเที่ยวรวมถึงศักยภาพในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพ เอฟ วัน อีกด้วยค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เราจึงเห็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเคลื่อนไหวกันคึกคักทีเดียวนะครับและคำแนะนำของ
อืม ค่ะ
UBS นี่แหละที่หลากหลายสำนักนะครับมองว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่า
อื
ที่ทำให้ fund flow เนี่ยไหลกลับขึ้นมาครับ
ใช่ค่ะ ฟังมุมมองต่อเนื่องกันเลยเนี่ยจากหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ พูดถึงหุ้นกลุ่มท่องเที่ยว ได้รับจิตวิทยาเชิงบวกจากตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติตั้งแต่ สิบ ถึง สิบหก มีนาคมปีนี้ หกแสนสามหมื่นหกพัน คนลดลงค่ะ จากสัปดาห์ก่อนเล็กน้อย จากกลุ่ม long haul หรือว่าเดินทางระยะไกลๆ แต่ว่าในกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักๆ อย่างนักท่องเที่ยวชาวจีน มาเลเซีย รัสเซีย เกาหลีใต้ อินเดีย ฟื้นตัวดีทั้งหมด หนุนต้นปีถึงปัจจุบันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวสูงนะสักแปดล้านสามแสนคน หรือเฉลี่ยวันละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน น่าจะเริ่มสร้างจิตวิทยาทางบวก จากการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวหลัก และภาพทั้งปีก็เดินหน้าสู่กรอบ สามสิบแปดถึงสี่สิบ ล้านคน ในเชิงกลยุทธ์แนะนำทยอยสะสมหุ้นอิงภาคบริการที่สะท้อนความเสี่ยงท่องเที่ยวชะลอระยะสั้นไปแล้วระดับหนึ่งค่ะ อย่าง เอ โอ ที ซี พี โอ Mint อยู่ในโซน Deep Value นะคะ แล้วก็สายการบินที่ได้ประโยชน์จากน้ำมันขาลงอย่าง บี เอ ด้วยค่ะส่วนราคาหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวปรับตัวขึ้นนำโดย เอ โอ ที เนี่ยบวกนำกลุ่มขึ้นมานะคะ บี เอ ก็ปรับตัวขึ้นมาร้อยละหนึ่ง บริษัทเตรียมซื้อเครื่องบินใหม่ สามสิบ ลำทดแทนฝูงบินเก่า รับการเติบโตท่องเที่ยวบูมจากกระแสซีรีส์อเมริกันเรื่อง The White Lotus อีกด้วยค่ะ
วันนี้หุ้นก็ขึ้นทองก็ยังขึ้นต่อคุณปาล์มครับเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ
ห้าหมื่น ตอนนี้เข้าใกล้ขึ้นมาทุกทีแล้วนะครับเพราะว่ารูปพรรณในบ้านเราวันนี้ราคาทะลุกว่า
อืม
สี่หมื่นเก้าพัน บาทต่อบาททองคำแล้วขณะที่ราคาทองคำโลกเคลื่อนไหวในขณะนี้นะครับก็ทรงตัวอยู่ที่ประมาณ สามพันสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ปัจจัยหนุนนำมาจากความกังวลในเรื่องมาตรการภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่จะเดินหน้าแน่นอนเรื่องภาษีโต้ตอบนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สอง เมษายนนี้ขณะเดียวกันความตึงเครียดในตะวันออกกลางก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนุนนำสินทรัพย์ปลอดภัยเองครับ ราคาทองล่าสุดณขณะนี้นะครับผมอัปเดตให้ฟังแบบเรียลไทม์เลยนะครับ สามพันยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะครับยังคงขยับเพิ่มขึ้นอยู่ส่วนราคาทองคำในบ้านเราต้องบอกว่าเข้าใกล้ ห้าหมื่น เข้าไปทุกทีแล้วนะครับอัปเดตขณะนี้อัปเดตกันมา สิบสาม ครั้งแล้วนะครับราคาทองแท่งขายออก สี่หมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทส่วนรูปพรรณ สี่หมื่นเก้าพันห้าสิบ บาทไปแล้วครับคุณผู้ชมครับมุมมองการลงทุนทองคำหลังจากนี้เอายังไงกันต่อนะครับเรารวบรวมกันมา สามโรคใหญ่เลยฮะเริ่มจากทางฮั่วเซ่งเฮงโกฟิวเจอร์ครับเขาบอกว่าทองคำยังคงเดินหน้าปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องขึ้นไปทำ all time high ที่ สามพันสามสิบแปด ดอลลาร์เนื่องจากความกังวลสงครามการค้าที่รุนแรงทรัมป์ยังคงเรียกเก็บภาษีนำเข้าเหล็กอลูมิเนียมนะครับตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเตรียมใช้ภาษีศุลกากรตอบโต้ สอง เมษายนนี้ด้วยความตึงเครียดตะวันออกกลางก็ยังคงหนุนนำให้คนซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่นะครับแนวโน้มน่าจะปรับตัวได้นะครับแนะนำ Let Profit Run ถือทำกำไรต่อไปครับส่วน วาย แอล จี Bullion and Future นะครับระบุว่าวันนี้เองทองถ้าเกิดยืนเหนือ สามพันสิบแปด ดอลลาร์ยังขึ้นได้ต่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุด สามพันสิบแปด ดอลลาร์อาจจะมีการพักฐานระยะสั้นขึ้นแต่เป็นการพักเพื่อไปต่อนะครับระยะกลางเชื่อว่าจะไม่หลุด สองพันเก ก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับส่วนเรื่องของแนวโน้มการลงทุนทองคำหลังจากนี้เองเนี่ยก็ต้องมีการตัดจุดขาดทุนนะครับถ้าเกิดว่าหลุด สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับก็เป็นมุมมองการลงทุนทองคำคุณปาล์มช่วงนี้ที่หลายคนเนี่ยอาจจะต้องบอกว่ายิ้มกันแก้มปริเลยทีเดียวฮะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้บอกหุ้นผันผวนทีเดียวอะลงทุนในทองคำรู้สึกว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย
ครับ
แล้วก็ปัจจัยทั้งภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
ทั้งความตึงเครียดสงครามการค้า โอ้ผลักดันนะคะ ให้ทองคำปรับตัวเพิ่มทั้งทองไทย
ใช่
ทองโลกนี่ทองไทยนี่ต้องบอกว่าห้าหมื่น
ครับ
ไม่ไกลแล้วนะ
แค่เอื้อมนะฮะ
ค่ะ
ถ้าพูดภาษาไปรุ่นต้องบอกว่าแค่ปากซอยแล้วตอนนี้สี่หมื่นเก้าพัน
ค่ะ
แล้วนะครับมาดูอีกหนึ่งโบรกนะครับที่ให้ความแนะนำนะครับในเรื่องการลงทุนทองคำนั่นก็คือออซิริสฮะเขาบอกว่าทองยังคงปรับสูงต่อเนื่องเพราะว่าแนวรับสำคัญ สามพัน ดอลลาร์เนี่ยสามารถสร้างฐานได้อย่างแข็งแกร่งนะครับแนวโน้มยังคงมีโอกาสเดินหน้าทำ all time high ต่อเช่นเดียวกับทองคำในบ้านเรานะครับ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย ก็ถือว่าแตะได้แล้วสำหรับทองแท่งวันนี้สิ่งที่ต้องติดตามนะครับนั่นก็คือการประชุมเฟดนี่แหละครับต้องดูท่าทีนโยบายการเงินของทางเฟดคงดอกเบี้ยไหมแต่ถ้าเกิดคงแล้วถ้อยแถลงของเจอโรม พาวเวลเนี่ยมีการส่งสัญญาณอย่างไรบ้างนะครับกรอบความเคลื่อนไหวการเก็งกำไรในตอนนี้แนวรับ สามพัน ดอลลาร์แนวต้าน สามพันห้าสิบ ดอลลาร์ยังคงคำแนะนำนะครับในการขายเป็นระยะทำกำไรระยะสั้นล็อกกำไรไว้ก่อนส่วนทองไทยนะครับแนวรับระยะสั้น สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย แนวต้านระยะสั้น สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทครับ
นอกเหนือจากตลาดหุ้นไทย นอกเหนือจากทองคำนะคะ ชวนดูตลาดหุ้นในภูมิภาคกันหน่อย วันนี้เราหยิบยกตลาดหุ้นจีน เพราะว่ามีสำนักอย่าง Bank of America ค่ะออกมาเตือนแล้วบอกว่าระวังนะ ตลาดหุ้นจีนมีโอกาสที่จะปรับฐานครั้งใหญ่นะ ปรับฐานเข้าไปรุนแรงถึงสักประมาณปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วทำไม Bank of America ถึงมองหุ้นจีนแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ปรับตัวขึ้นมามากพอสมควรแล้วนะคะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะ บอกว่านักกลยุทธ์จาก Bank of America นะคะ บอกว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยอาจเผชิญกับการปรับฐานครั้งใหญ่เร็วๆนี้ค่ะ เพราะว่ามีความคล้ายคลึงกับวัฏจักรเฟื่องฟูและร่วงหนักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือว่า สิบ ปีก่อนค่ะ ดัชนีฮั่งเส็ง China Enterprises Index นะคะ แล้วก็ เอ็ม เอส ซี ไอ China Index พุ่งขึ้นกว่าร้อยละสามสิบ จากระดับต่ำสุดกลางเดือนมกราคม เป็นอัตราการเติบโตที่ใกล้เคียงกับปี ห้าแปด ค่ะ ก่อนที่ตลาดจะทรุดตัวลง เรื่องนี้คุณวินนี่อูค่ะ เป็นนักกลยุทธ์นะ บอกว่าในปี ห้าแปด เนี่ย ดัชนีฮั่งเส็ง China Enterprise ตัวเนี้ยพุ่งขึ้นจนถึงเดือนพฤษภาคม ก่อนร่วงลงเกือบร้อยละห้าสิบ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีถัดมา แล้วจนถึงปัจจุบันยังไม่สามารถกลับไปแตะระดับสูงสุดเดิมได้เลยค่ะ เขาบอกว่ามีความคล้ายคลึงเชิงปัจจัยพื้นฐานระหว่างวัฏจักรเศรษฐกิจและนโยบายในรอบนี้กับเมื่อ สิบ ปีก่อน แต่อย่างไรก็ตามการปรับตัวขึ้นของตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยการขยายตัวของมูลค่าหุ้นอาจจะเปราะบางนะคะ ซึ่งท่าทีระมัดระวังของ Bank of America ก็โดดเด่นท่ามกลางคลื่นความเชื่อมั่นเชิงบวกที่แผ่ไปทั่วตลาดจีนปีนี้ ส่งผลให้ตลาดหุ้นจีนสร้างผลตอบแทนสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก มีทั้งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของ DeepSeek ความมุ่งมั่นของรัฐบาลปักกิ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เกิดการประมูลประเมินมูลค่าหุ้นจีนใหม่ค่ะ ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกมองข้ามโดยกองทุนระดับโลก การลดลงของความเชื่อมั่นเกี่ยวกับความพิเศษของเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังช่วยกระตุ้นให้นักลงทุนหันมาถือหุ้นจีนมากขึ้น เม็ดเงินเริ่มไหลออกจากตลาดหุ้นสหรัฐบ้างแล้วนะคะ ซึ่งผู้ที่มองเรื่องเหล่านี้ก็เป็น Bank of America นะ
ครับ
จริงก็จริงอยู่ก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวพุ่งขึ้นมาแรงจริงๆ
ครับ
ตอนนี้ก็มองว่าอาจจะกลับเข้าสู่ ระบบที่ควรจะเป็นหรือเปล่าก็คือตลาดหุ้นในภูมิภาคตลาดหุ้นจีนด้วย แต่ที่สำคัญเนี่ยเขากำลังมองว่า pattern มันไปใกล้กับปี สองพันสิบห้า คือ สิบ ปีก่อนด้วย ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยค่ะ
ใช่ครับ แต่ต้องยอมรับว่าก็เป็นมุมมองจากแบงก์ของฝากฝั่งสหรัฐนะ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีส่วนในการทัดทานความร้อนแรงของเศรษฐกิจทางฝากฝั่งของจีนหรือเปล่า หรือว่าหุ้นของจีนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐทั้ง NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับเข้าสู่โหมดปรับฐานแล้ว ตรงข้ามกับหุ้นจีนที่ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทะยานมากว่าร้อยละสามสิบครับ
ใช่ค่ะ ขับเคลื่อนสำคัญก็คือความสามารถในการทำกำไรของหลายๆ sector ของหุ้นจีนค่ะ นักกลยุทธ์ของ Bank of America อ้างอิงถึงการเดินทางไปพบกับนักลงทุนในเซี่ยงไฮ้นะคะ บอกว่านักลงทุนระยะยาวเนี่ยในจีนเริ่มกังวลเกี่ยวกับตลาดแรงงานที่ไม่ฟื้นตัว ภาวะเงินฝืด และความต้องการสินเชื่อที่ยังซบเซา ขณะที่ผลกระทบจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ถูกมองข้ามไปละ นักลงทุนบางรายมองเห็นฟองสบู่ในบางกลุ่มเทคโนโลยีอีกด้วย โดยดัชนีฮั่งเส็ง China Enterprise Index ค่ะ ปรับตัวลงร้อยละ ศูนย์จุดเก้า ในวันพุธก่อนจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ ขณะที่ เอ็ม เอส ซี ไอ China Index เคลื่อนไหวในลักษณะใกล้ๆกันนะ ปีนี้ยังคงปรับตัวขึ้นมากกว่าร้อยละ ยี่สิบสาม ค่ะ
มาดูหุ้นในกลุ่มยานยนต์แล้วก็เทคโนโลยีกันบ้างนะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของทาง จี เอ็ม ซึ่งถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ด้านยานยนต์ของสหรัฐแต่ดั้งเดิมนะครับ แต่ที่ผ่านมาอาจจะเจอความยิ่งใหญ่ของ Tesla นะครับในเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็การขับขี่อัตโนมัติเข้ามาแย่งซีนหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เองเรื่องการใช้ยานยนต์อัตโนมัติไม่ใช่แค่ Tesla แล้วนะครับ แม้แต่ บี วาย ดี ของจีนก็มีการประกาศแผนการลงทุนทำให้ล่าสุดนี้ทาง จี เอ็ม นะครับที่มีการประกาศเป้าหมายนะครับในการพัฒนาเทคโนโลยีไร้คนขับนะครับจะมีการใช้เทคโนโลยีด้านชิปของทาง NVIDIA เข้ามาเป็นหัวใจหลักสำคัญในการขับเคลื่อนและใช้ เอ ไอ ในการขับเคลื่อนด้วยครับ General Motors นะครับหรือว่า จี เอ็ม เปิดเผยเมื่อวานนี้นะครับว่าบริษัทจะใช้ชิป เอ ไอ แล้วก็ซอฟต์แวร์ของ NVIDIA เพื่อพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์อัตโนมัติไร้คนขับพร้อมทั้งปรับปรุงการทำงานในโรงงานหลายแห่งของบริษัทครับรอยเตอร์ก็รายงานนะครับว่าทั้งสองบริษัทวางแผนว่าจะร่วมกันสร้างระบบ เอ ไอ โดยใช้แพลตฟอร์มของ NVIDIA ในการฝึกโมเดลการผลิต เอ ไอ สำหรับการวางแผนโรงงานนอกจากนี้ จี เอ็ม ยังวางแผนนะครับว่าจะนำเทคโนโลยีอัตโนมัติของ NVIDIA มาใช้ในระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงในอนาคตด้วย เมื่อถูกถามถึงเงื่อนไขทางการเงินนะครับโฆษกของ จี เอ็ม ก็บอกว่าทั้งสองบริษัทมีการสร้างความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ว่าในการใช้ เอ ไอ ในการผลิต จี เอ็ม จะซื้อชิปจาก NVIDIA มาใช้ในเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ ทั้งนี้ในงาน NVIDIA จี ที ซี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซี อี โอ ของ NVIDIA ก็คือ เจนเซน หวง ได้เปิดเผยว่า จี เอ็ม กำลังเตรียมใช้ชิป เอ ไอ และก็ซอฟต์แวร์ต่างๆจาก NVIDIA เพื่อพัฒนาเทคโนโลยียานพาหนะขับขี่อัตโนมัตินะครับของทางบริษัท เพื่อปรับปรุง workflow นะครับที่โรงงานในอนาคต โดยระบุว่า NVIDIA นะครับได้ร่วมมือกับทาง จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม เป็นผู้เลือก NVIDIA เลยให้เป็น partner เพื่อสร้างรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติแห่งอนาคตของบริษัท สรุปก็คือ จี เอ็ม จะเลือกใช้ เอ ไอ จาก NVIDIA มาใช้สนับสนุนการทำงาน เช่นการผลิตหรือว่าการออกแบบยานยนต์ และเป็นทั้ง เอ ไอ ที่อยู่ภายในรถยนต์ด้วยครับ น่าจับตาการแข่งขันยานยนต์หลังจากนี้นะครับ
อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องของเชื้อเพลิงหรือว่าพลังงานที่เป็นไฟฟ้าแล้ว
ค่ะ อืม
เรื่องการขับขี่ยานยนต์อัตโนมัติโดยใช้ เอ ไอ นี่แหละเป็นหัวใจสำคัญครับ
สมรภูมินี้ดุเดือดจริงๆนะคะ แล้วก็ NVIDIA ปีที่แล้วเราจะเห็นว่าปรับตัวขึ้นมาหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะคือหุ้นพุ่งไปมากจนปีนี้หลายคนบอกว่า
ครับ
เอ๊ะ ปรับฐานแล้วหรือเปล่า แล้วที่สำคัญต้นสัปดาห์นะ private bank อย่าง Julius Baer ค่ะ มีการปรับประมาณราคาลงด้วย คือปรับเป้าหมายราคาหรือว่า target price ลงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ด้วยค่ะ
ใช่ครับ เพราะข่าวคราวการเกิดขึ้นของ เอ ไอ จากฟากฝั่งจีนนั่นเองนะครับที่ทำให้รัศมีของทาง NVIDIA เนี่ยอาจจะถูกลดทอนความน่าสนใจลงหรือเปล่านะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็ประกาศเป้าสำคัญในการจับมือกับยักษ์ใหญ่ด้านยานยนต์นะครับอาจจะเปิด S-curve ใหม่ๆขึ้นมา ก่อนหน้านี้เองผู้ผลิตรถยนต์แล้วก็ซัพพลายเออร์หลายรายนะครับรวมถึง Toyota แล้วก็ Hyundai เนี่ยต่างก็สร้างความร่วมมือกับ NVIDIA ในปีนี้นะครับเพื่อพัฒนาความสามารถในการขับขี่อัตโนมัติในขณะที่ต้องแข่งขันกับ Tesla ซึ่งใช้เทคโนโลยีที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองในการรันระบบขับขี่เต็มอัตโนมัติเต็มรูปแบบครับ นอกจากนี้บริษัทอื่นๆนะครับที่ร่วมมือกับ NVIDIA เพื่อพัฒนาระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ก่อนหน้านี้ก็มี บี วาย ดี นะครับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากจีน Mercedes-Benz นะครับค่ายรถชั้นนำจากเยอรมนี แล้วก็ Rivian นะครับซึ่งเป็นสตาร์ทอัพรถยนต์ไฟฟ้าจากสหรัฐครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และติดตามรายการของเราทุกช่องทางออนไลน์ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆ ไปจนถึงรายการสดคุณภาพจาก TNN ช่อง สิบหก ครับ